เฮ้ยทำดีไหมอ่ะจะรีบไปไหนกันอ่ะ
รีบมาซื้อซอสมะเขือเทศเพื่อจะใส่สปาเกตตี้มันจะได้อร่อยขึ้นไงครับต้นข้าว
สปาเกตตี้ของฉันน่ะลงตัวอยู่แล้วไม่ต้องปรุงเพิ่ม นี่เธอสองคนบอกอยากชิมไม่ใช่เหรออ่ะลองดูสิ
คือไว้ชีวิตแก้วนะแก้วยังไม่อยากตาย
แหมแก้วน่ารักนะเนี่ยอยากจะพูดว่าอร่อยจนอยากตายเลยใช่ไหมล่ะบ้าไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ลมเพยังขาวก็ยังสวยที่สำคัญเนี่ยลมเพยังไม่มีแฟนเพราะฉะนั้นเนี่ยลมเพยังไม่อยากตาย
ทำไมเธอสองคนพูดจาเหมือนแบบไม่อยากกินสปาเกตตี้ฉันอย่างนั้นแหละ
ก็
อยากกินสินี่ต้นข้าวทุกคนก็อยากกินจะตายอยู่แล้วนะต้นข้าวเนี่ยอุตส่าห์เข้าครัวทำอาหารให้พวกเราทุกคนก็อยากกินจริงๆนะ
งั้นพาไปกินก่อนสิกินเลยกินสิ
ไม่ต้องห่วงของพระอาทิตย์หรอกสำหรับพระอาทิตย์นะฉันจัดโต๊ะพิเศษไว้ให้แล้วอาหารนี่เพียบเลย นี่แต่จานนี้สำหรับเธอสองคนจ้ะ
แก้วถึงลมเพเนี่ยนะจะไม่ได้ชอบก็ไม่ได้เกลียดแก้วเลยนะลมเพเนี่ยจะเป็นคนเสียสละให้แก้วกินก่อนเองจ้ะแก้วกินสิ
ดีนะ แก้วลดความอ้วนน่ะโอเคนั่นแหละ
ลมเพถือศีลอดพอดี
คือถ้าเกิดลมเพสวยกินแก้วก็กิน
อะไรอะแก้วเฮ้ยให้ลมเพอย่างนี้ได้ไงแก้วเดี๋ยวต้องกินก่อน
ลมเพกินก่อน
แก้วกินก่อน
ลมเพกินก่อน
อ้าวพี่ต้นข้าวพี่ต้นข้าว
แก้วกินก่อนแก้วอ้วนแล้วลมเพ
มาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย พอดีติ๊กกำลังจะมาซื้อขนมกินพอดีเลย โอ้โหสปาเกตตี้ของใครอ่ะ
อ๋อพี่ทำเอง
พี่ต้นข้าวทำหรอ
ใช่
ว้าวงั้นขอชิมนะ
แล้วบอกดิอร่อยเปล่า อร่อยมาอร่อยอะดิโห กินอีกกินอีกกินอีกอ่ะ กินอีก มา นะ
พี่เอาอะไรให้ผมกินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มัน
ถึงขั้นร้องหาแม่เลยเหรอ
นี่มันยาพิษชัด
เห็นไหมครับต้นข้าวแสดงว่ามันอร่อยมากนี่ดูน้องติ๊ดเลยน้องติ๊ดเนี่ยเขากินแล้วร้องไห้ออกมาเลยเพราะไม่เคยกินอะไรที่มันอร่อยขนาดนี้ส่วนน้องโซ่เนี่ยถึงขั้นเรียกให้พ่อให้แม่มาชิมด้วยเลยเห็นไหมมันอร่อยขนาดไหนต้นข้าว
โอ้โหฉันทำอาหารอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ฉันมีพรสวรรค์ทางด้านนี้ฉันจะเอาดีทางด้านนี้ฉันต้องเป็นสุดยอดเชฟประจำซอยเฮฮาให้ได้
แน่ ทำไมพาทีไม่พูดความจริงกับต้นข้าว
คือแก้วครับลมเพครับต้นข้าวเนี่ยเขามุ่งมั่นที่จะเปิดร้านทำอาหารให้พวกเราผมเป็นแฟนอ่ะผมก็ไม่อยากทำให้ต้นข้าวเขาเสียใจจริงไหม
ก็เข้าใจแต่นี่พาที่กำลังสนับสนุนให้แฟนเป็นฆาตกรเข้าใจปะ
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
พอ
นี่พระอาทิตย์พวกเราอยากจะขอร้อง
ขอร้อง
ให้ต้นข้าวเนี่ยหยุดทำอาหารเดี๋ยวนี้
โอ้ย
พวกเราขอต่อต้านการผลิตอาวุธชีวภาพของต้นข้าวเราไม่ต้องการมาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หยุดทำร้ายประชาชนเดี๋ยวนี้
ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ถ้าไม่หยุดแล้วก็พวกเราเนี่ยจะเดินขบวนไปฟ้องนายก ฟ้องอย. ฟ้องสกส ฟ้องสปช ฟ้องรส
โอเคทุกคนใจเย็นพอก่อนนะครับผมว่าเราให้เวลาต้นข้าวอีกนิดนึงบางทีเนี่ยฝีมือต้นข้าวอาจจะดีขึ้นผมไม่อยากทำร้ายจิตใจต้นข้าว
อ๋อก็เลยไปทำร้ายพวกเราแทน
เป็นความจริงเลยทีเดียว
บอก
ใจพวกเราทะลุทะลวงหมดแล้ว
ขอร้องนะ
ไม่เอา
ทุกคนพอเลย ในฐานะที่ผมเป็นน้องชายของพี่ต้นข้าวผมจะไปบอกพี่ต้นข้าวเองว่าพี่ต้นข้าวเนี่ยนะทำกับข้าวได้ห่วยมากโดยเฉพาะสปาเกตตี
อย่า
ผมทนไม่ได้แล้วผมต้องรีบไปบอก
เฮ้ยอย่าหยุดก่อนติดหยุด ติด อย่าทำร้ายจิตใจพี่สาวนะผมขอร้องทุกคนทำเพื่อต้นข้าวเถอะนะผม
นี่พี่พาทิตย์ถ้าพี่อยากจะรักษาน้ำใจพี่ต้นข้าวแล้วก็พี่จะต้องเป็นคนไปบอกพี่ต้นข้าวเองถ้าเป็นพวกเราไปบอกนี่นะเราก็พูดกันแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมว่าพี่ต้นข้าวทำสปาเกตตี้ที่ห่วยมาก
ทุกคนมีอะไรกันเหรอ
เฮ้ยต้นข้าวมาแล้ว
พาทิตย์บอกเลย
พูด
อย่า
พูด
พูดเลยพูดความจริง
ต้นข้าวครับ เราทุกคนอยากบอกต้นข้าวอย่างหนึ่งคือ เราอยากกินอาหารฝีมือต้นข้าวอีก ที่เรารวมตัวกันมาเนี่ยเราอยากให้ต้นข้าวทำอาหารต่อไปนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะฉันสัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลย
โอ้โห บอกกันนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
เอ้ยมันใช่มันใช่แบบนั้นเลยต้นข้าว
มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยพี่ความจริงก็คือว่าพี่เนี่ยทำกับข้าวได้ห่วยมาก
คือต้นข้าวไม่ถึงกับห่วยหรอกครับอาจจะ ออกแนวปานกลางแล้วมีแนวโน้มว่าจะดี
โอ้โห อยากจะบอกว่าฝีมือทำอาหารของต้นข้าวเนี่ยมันเป็นพิษต่อคนในซอยมากเราอยากให้ต้นข้าวเลิกทำอาหารให้เรากิน
เป็นความจริงเลยทีเดียว
นี่ไม่ใช่คำขอร้อง แต่นี่คือคำ
แล้วก็ต้องทำตามนั้นด้วยห้ามขัดขืนถ้าขัดขืนแล้วก็เราจะลงโทษขั้นสูงสุด
ทำอาหารไม่ได้เรื่องจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่
แล้วที่พาทิตย์ชิมพาทิตย์บอกว่าอร่อยแล้วสปาเกตตี้อ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ความว่าอะไรเนี่ยคะพาทิตย์
ต้นข้าวครับคืออย่างนี้คือคนเนี่ยอยากให้ต้นข้าวหยุดทำอาหารแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอยากให้ต้นข้าวเนี่ยตั้งใจทำอาหารไปเข้าคอร์สเพราะว่าเรารู้สึกว่าต้นข้าวเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเป็นเชฟอันดับหนึ่งของประเทศไทยได้จริงไหมทุกคน
ไม่
ครับไม่มีใครปฏิเสธเลยต้นข้าวอย่ายอมแพ้นะครับผมและทุกคนจะเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะต้นข้าว
งั้นฉันจะไปเรียน แล้วก็จะกลับมาทำอาหารให้ทุกคนชิมดีไหม ในเมื่อพาทิตย์เป็นกำลังใจให้ต้นข้าวขนาดนี้นะถ้างั้นพาทิตย์ก็ชิมคนเดียวเลยแล้วกันดีไหม
ชิมเองเลยชิมคนเดียวเลย
คนเดียวเลย
รักกันก็ชิมกันไปเลย
ก็ได้ผมชิมคนเดียวก็ได้
ขอบคุณนะพาทิตย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปสมัครเรียน แต่ว่าวันนี้นายก็ชิมอาหารฝีมือแบบ original ของฉันไปก่อนก็แล้วกันนะ
อยากจะบอกน้องแก้วนะว่าพี่ไม่ใช่ดกเพลงเด็กผี เพลงเด็กผี
อะไร
ในฐานะที่ผมเป็นน้องชายพี่
อะไรเลย
อะไรเดี๋ยว อะไร
โคเพนะจะให้กำลังใจแล้วก็ขอกินค่ะ
เห็นแก่กิน ยังไงอะยังไงอะยังไง ดีดีดีเลย
ต้นข้าวครับ พี่บอกว่าอยากกินอาหารของ ต้นข้าวทำอาหารต่อไปเรื่อยนะเรา
เนี่ยมันจะไม่สบายเพราะเองนี่แหละ
ไม่มีใครโกรธ
ก็ไม่มีใครโกรธก็ยิ้มได้ไงไม่มีใครโกรธไง
พี่ไม่ต้องใช้ไม้นี่เลยนะทุบต่อ
ผีไม่ใช้ไม้นี่เลยนะ
แต่ว่า อะไรนะ
สลับกันแล้ว ตั้งแต่ก่อน
แต่ก่อน
ไปติดมันเฮ้ยไม่ใช่ของผมของพี่หัด
เฮ้ยของพี่นัทของพี่นัท
อะไรแล้วไอ้กู
พวกเราต้องการซอยที่สงบ
ไม่เป็นไรสุขด้วยสงบด้วยดีมาก